อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมด้วย
ทุกคนเอาเชือกปูนไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเล่นเอาเป็นการเป็นงานหน่อยเอาเร็วเร็ววันนี้ทำอะไรนะคะเอาใหม่เอาใหม่ น้องทำอะไรอยู่เนี่ยคะเนี่ย
น้องช่วยพ่อเอาไม้ไผ่เข้าแล้วไปปุ๊บ
อ๋อ
ไปร้อนร้อนร้อนตัว
เอาไม้ไผ่เข้าไปใส่ทำอะไรในนั้นคะ
เอาไปทำชาบูทาตัว
อ๋อเอาส่วนไหนของไม้ไผ่ไปทำสบู่ทาตัวคะ
อันส่วนนี้สีดำๆแล้วอ่ะ
อ๋อสีดำๆแล้ว
ใช่
อย่าเพิ่งไปสิ
มันร้อนในนี้
อ๋อ
มันร้อนนะเกินน้องหนีไปเลยมันร้อน หนูชอบอะไร
เนี่ยไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะเดี๋ยวพ่อคว่ำหน้านะคะ
ป๊าพ่อ
ค่ะ
ทำไมใช่ผักเป็นที่ดำอ่ะ
อ้าวพอทำงานนะพอไม่
อันนี้ไฟติดแล้วยังไฟติดแล้วยัง
ไปติดแล้วเดี๋ยวมันมาหาน้อง
นู่นมีเพื่อนมาหนูมีเพื่อนมาหา
เพื่อนมันดำนะเพื่อนมันทักทายน้องว่ามาเล่นกับน้อง
ทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว
มาเล่นกับน้องมาหน่อย
อ๋อนี่ตอนนี้น้องพอเพียงอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่
เตาถ่าน
ข้องัว
อยู่ที่เตาถ่าน
ที่ทำถ่าย
น้องเป็นเด็กเอาถ่านไหมเนี่ย
ไม่ใช่พ่อเป็นเด็กพ่อเป็นคนเผาถ่านผู้ใหญ่
อ๋อแล้วเด็กนี่ไม่เอาถ่านเลยใช่ไหม
ใช่น้องไม่ชอบถ่าน
อ๋อพ่อเป็นคนเอาถ่านคนเดียว
ใช่แม่ลองช่วยพ่อสิ
โอ้ยไม่ทำ
เองใต้รูปอันนี้ดิรูปก้อยกำลังติดใช่ไหม
ความจริงมากนะแท่น
ทำอะไรอะนะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะตัวเองทำอะไรอะ ภาษาอะไรอะเนี่ย ไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยที่วันนี้น้องพอเพียงมาทำอะไรคะ
ช่วยพ่อทำงาน
ทำอะไรคะทำงานเนี่ย
ทำงานเรื่องนี้ถือถุงไง
ถือถุงอะไรถุงทำอะไรคะ
เผาถ่านค่ะ
ใส่ไม้ไผ่
ใส่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ใส่ไปทำอะไรอะคะ
ใส่เอาไปทำไม้ไปปลูก ไม้ไผ่เพื่อว่าถ้าไม้ไผ่ไปแล้ว ได้กินหน่อไม้ให้
อ๋อไปปลูกเพื่อจะได้กินหน่อไม้
อ๋อ
เหรอ เอาไม้ไผ่แห้งไปปลูก <laughs> ไม่ใช่เอามาเผาถ่านเหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
จะโยนเปลือกใส่เลย
โอ้เนอะไม่เอาไม่น่ารักเลยอ่ะ ไหนแบบไหนอ่ะเขาเอาแบบไหนไปปลูกคะ
ได้สวนแก่ๆอ่ะเอาไปปลูกไม่ได้ถ้าว่าสวนไม่แก่ๆไปปลูกได้
อ๋อต้องเอาแก่แก่แก่ขั้นไหนแก่เหมือนน้องพอเพียงไหม
ไม่แกเหมือนคุณแม่
<laughs> เอ้ยถ้าแก่เหมือนคุณแม่เนี่ยน่าว่าหมดอายุไขแหละ
ไม่ทีแม่ไม่หมดอายุที
อ๋อก็แม่แก่ไง
แม่ไม่แก่ตายทีอ่ะ
ใกล้แล้วแหละ
ฮะ
ใกล้แล้วแหละ
ไม่ใช่ทีนะ
อ๋อ เดี๋ยวน้องพอเพียงจะพาไปชมการทำอะไรนะคะทำผงถ่านใช่ไหมลูก
ใช่ทำผงตาล
ตอนนี้น้องทำอะไรก่อน
น้องเดินกินส้มก่อน
<laughs> อ๋อน้องเพิ่มพลังก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่มพลังก่อนเพราะว่าไม่มีพลังอ่ะ เพราะว่าไม่มีพลังน้องไม่มีแรงช่วยพ่อแม่เลย
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
แม่นะตรงไหนดีอาจจะหนัง
นั่งไปได้เลยค่ะทุกที่เลยทุกที่ที่มีที่นั่ง
น้องตรงนี้ละมาอ่ะ
ได้ค่ะ
แต่ว่ามันไม่กิ้งว่าอยู่สักนาที
ไม่เป็นไรขี้วัวจะ เห็นเวลาต้นไม้เอาขี้วัวไปใส่โตมาเอาต้นไม้โตเร็ว เอาขี้วัวมาใส่เด็กๆจะโตด้วยไหม
ไม่เอาไม่อยากโตอ่ะ
ไม่อยากโตทำไมอ่ะ
ต้องกินนมต้องกินนมที่แม่ซื้อไหมถ้าว่ากินนมที่แม่ซื้อไหมหนูจะตัวใหญ่
อ๋อเหรอแล้วกินบ้างไหมอ่ะ
หนูกินส้มอยู่เพราะว่าหนูจะตัวใหญ่
อ๋อ แต่แม่ว่าที่ใหญ่เนี่ยมันใหญ่ออกข้างนะ ใหญ่ออกข้างเพราะขนมนะ
ชอบจะกินอะไรหัว
ไม่ใหญ่ตัว
อืม
ชอบแค่ได้
ใหญ่ตัว
ใหญ่ที่ตัว นั่นแหละมันใหญ่ออกข้างมันไม่ได้ออกข้างบนไม่ได้ขึ้นข้างบน ที่จริงอ่ะมันต้องสูงขึ้นข้างบนยืดขึ้นข้างบนไม่ใช่ยืดออกข้างอย่างนี้
แม่หนูขึ้นข้างบนตรงนี้เลย <laughs>
ไม่ถึงได้เร็ว
ทุกคนกินชอบไหมอ่ะ
รวมได้แบบนี้
ทุกคนกินส้มไหมอ่ะ
แม่กินชอบไหม
อร่อยไหมอะคะ
แม่กินชอบไหมอ่ะ
อ่า อืมขอบคุณค่ะ
ทำ ไมลิ้นแม่เคี้ยวอ่ะ
อ๋อ แม่เป็นยักษ์เขียว
ไม่ใช่แม่กินน้ำชาเขียวของหนู
อ๋อ แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรนะคะเนี่ยอีกครั้งนี้ เอาแบบเป็นการเป็นงานเนี่ยว่าน้องมาทำพาเพื่อนๆมาชมอะไรคะ
ทำสวน
ชมสวนสวนอะไรอ่ะ
สวนตรงนี้ไง
มีสวนอะไรบ้างน้องพอเพียง
มาน้องโป๊เปียง
สวนดาวเรืองสวนงัว
อ๋อช่วยสวนวัว
สวนวัวด้วย
<laughs> แม่ละงงจริงๆเลย
นั่นนะ นั่นน่ะสวนงัว
เปลืองน้ำมันไหมเนี่ยไปส่งไปโรงเรียนเนี่ย <laughs> มีสวนวัว
นั่น
สวนวัว
น่ะสวนงัวสวนงัวอยู่นู่น
อ๋อ อ๋อแล้วไหนวัวไม่เห็นจะวัวมีวัวเลย
นั่นน่ะงัวอยู่นู่น
อ๋อ
น้องพอเพียงปลูกวัวด้วยเหรอ
ปลูกไว้กี่ตัววัว ปลูกวัวไว้กี่ตัวคะ
ไม่ไปปลูกงัว
อืม
ปลูกไว้ใต้ต้นไม้
เอาปลูกไว้แต่ต้นไม้แล้ววัวได้ปลูกไหม ไม่ได้ปลูกได้ทำไงอ่ะ
เลี้ยงนั่นแหละ
อ๋อเลี้ยงให้กินอะไรคะวัว
กินหญ้า
แล้วใครตัดหญ้าคะ
แม่กับพ่อ
เอาอันนี้ว่าตัวเองตัด <laughs> โอเคเอา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
อ่า bye bye